พันธมิตรบ้านกูเองค่ะ เราจะยังคงสืบสานเจตนารมณ์ต่อไปนะคะ แล้วเราก็รัก เอ เอส ที วี รักคุณลุงสนธิรักคุณลุงจำลองสูตรหัวใจและรักพันธมิตรพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับ กลุ่มนี้ชื่อดีมากชื่อ
พันธมิตรบ้านกูเอง
พันธมิตรบ้านกูเอง ได้ มาบริจาคเงินจำนวนที่เมื่อกี้พี่น้องฟังไปแล้วนะครับ ทำให้ยอดบริจาคในงานพันธมิตรสัมพันธ์ รวมทั้งที่คุณสนธิรับมาเมื่อเช้านี้หนึ่งแสนกว่าบาทด้วย รวมแล้วทั้งหมดเป็นเจ็ดแสนบาทเศษครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับขอบพระคุณน้องๆมากนะครับทีนี้มีคำถามว่าอยากจะเข้ากลุ่มยังไงนะครับ ทำไงดีน้อง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มปิดหรือกลุ่มเปิด
จริงๆเป็นกลุ่มปิดค่ะแบบว่าหนูเนี่ยใช้โปรไฟล์ตุ๊กตา Thailand Love King เนี่ยจะคัดก่อน คัด
ใช้โปรไฟล์เลยนะ
ตุ๊กตา Thailand Love King
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ที
อ่านอธิบายนิดนึงใครอยากจะแฮป
คือจริงๆอุ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งคะ ค่ะก็คือตุ๊กตา Thailand Love King ก็ภาษาอังกฤษไปเลยค่ะ T O K T A แล้วก็ Thailand Love King นะคะก็ต้องมีการพูดคุยกันก่อนอย่างพี่ๆเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมาสักพักหนึ่งแล้วถึงจะดึงเข้ากลุ่มลับได้และกลุ่มลับบ้านนี้ไม่ใช่เป็นการเปิดเพจเพื่อคุยกันเท่านั้นนะคะเราจะมีข่าวสารเราจะมีกิจกรรมเคลื่อนไหว กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยนิดนึงนะคะแต่ว่าเราจะมีการเคลื่อนไหวเพื่อ สู้เพื่อในหลวงเนี่ยครั้งสำคัญ เร็วๆนี้เพื่อท้าชนคนล้มเจ้าค่ะ และเราลูกหลานพันธมิตรบ้านนี้ จะเป็นแขนเป็นขาให้กับแกนนำพันธมิตรตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคนะครับ ใครอยากจะเข้ากลุ่มปิดต้องไปคุยกับน้องตุ๊กตาในเฟซที่เรียกว่าตุ๊กตา Love King ก่อนนะครับ ตุ๊กตา Thailand Love King add ก็เป็นเพื่อนน้องตุ๊กตาก่อนน้องตุ๊กตาก็จะทำการทดสอบแล้วค่อยคัดเข้าไปเป็นนักรบประจำกลุ่มครับเอาละครับตบมือให้อีกครั้งครับแล้ว มาพบกับความบันเทิงของแฮมเมอร์ต่อครับพี่น้องครับ